ครับ
เขาคือ subject
ต่อ
กำลังเล่นคือ verb
โอเค ดังนั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
He is playing with friend.
นะดีมาก He is playing with friend เนาะพูดเพราะเลยเพื่อนบอก
หนังเตรียมมาเต็มแต่
เพื่อนบอกพูดเพราะนะ ต่อมาข้อที่ 8 เสียงเพราะเสียงเพราะ ข้อที่ 8 อามิน ใครคือ subject ใครคือ verb
ใครคือ subject ใครคือ verb
พวกเราไปข้างนอกใครคือ subject ใครคือ verb
พวกเรา
ใครคือ verb
verb ไปครับไปข้างนอก
ไม่ใช่ verb คืออะไร เห็นไหมมัวแต่เล่นน่ะ บอกแล้วอย่าเล่น
ไป
verb คือ ไป บอกแล้วต้องมีสมาธิ ดังนั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
ภาษาอังกฤษ We are
ไม่มี are subject ทำเองต้อง are ด้วยเหรอ we
We go outside.
แค่ we go outside แค่นี้พอ โอเค เพราะว่า subject ทำเองไงก็เขียนไว้อยู่ ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อที่ 9 open ค่ะ ใครคือ subject ใครคือ verb คะ open
ค่ะ
ตรวจด้วยนะ อ่ะ ใครคือ subject ใครคือ verb
ค่ะ verb หนังสือคือ subject ถูกอ่านคือ verb ค่ะ
โอเค พูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
Book read at school ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ book เป็น plural ต้องทำยังไงคะ
ต้องเติม s ค่ะ
แล้วต่อมาถูกอ่าน verb to be ต้องใช้อะไรล่ะคราวนี้ พี่เลยรู้ว่า open ผิดเพราะ open ใช้ is ไง
Book is
ไม่ is ไม่
Book is
is subject เป็น plural ต้องใช้อะไร
Subject เป็น plural ต้องใช้
verb to be ใช้อะไร
is ค่ะ
ไม่ใช่ open open ต้องหลุดออกจากกรอบเดิมก่อน subject เป็น plural verb to be ใช้อะไร ไม่ได้ใช้ is ค่ะ ใช้อะไร
ใช้
เพราะตอนแรกที่หนูตอบมามันผิด ดูสมุดค่ะ
ไหน
ดูสมุดค่ะ
ค่ะใช้
Verb to be มี is am are ใช้อะไร
ใช้ are ค่ะ
ต้องใช้ are ดังนั้นพูดใหม่ค่ะ book
Book are read at school ค่ะ
คำนี้ช่องที่ 3 อ่านว่า read เอาใหม่ book are read at school พูดใหม่ค่ะ อามินเรียนก่อนมาดูดน้ำตอนนี้ เอาเปิ้ลเอาใหม่ค่ะ
Book are read at school ค่ะ
โอเค ดีมาก ตรวจด้วยนะคะ 7 8 9 ใครถูกทุกข้อเลยขอหัวใจหนึ่งดวงค่ะ อามินเลิกทำอย่างอื่นตอนเรียน เพราะว่าหนูไม่ได้ถูกนะ พี่จะดุแล้วนะ หนูไม่ได้ถูกทุกข้อนะครับ
มีข้อหนึ่ง
ก็ใช่ไงเลยให้ฟังก่อน โอเค อ่ะ
ใช้วิชาการแก้ข้อ9อยู่
ผิดแค่
เออภูมิถูกทุกข้อไหมครับ
ข้อนี้ทำยังไงครู
ข้อไหนที่ไม่ถูกแก้ไข แต่ไม่ใช่ว่าเวลาเพื่อนเฉลยเราก็ไม่ฟังไม่ใช่ข้อของเราไม่ได้
อย่างเงี้ยเหรอคือข้อนี้
แก้ไขก่อน
ไม่ขอ
ผม ตอนที่ครู
ข้อที่ผิดแก้ไขเร็ว
ตอนที่ครูเตือนเรื่องห้องนั้นผมไม่รู้ไงผมก็เลยมาแก้
ผิดแค่ข้อเดียวครู
อืม
ตอนแป๊บเดียวก่อนที่
แค่ข้อเดียว
เออ
ลบไปแล้ว
เขาจะอ่านออกมาเป็นคำเลย
ต่อมาข้อที่10 11 12ค่ะต่อ น้องปาล์มข้อที่10ค่ะ ใครคือ subject ใครคือ verb object ครับ
อันนี้ข้อที่10เหรอครับ
ครับผม
Subject ก็คือ เธอค่ะ เอ้ย subject ก็คือ she ครับ
ฮะ ภาษาไทยก่อน subject คือใคร
อ๋อ subject คือเธอ
ค่ะ แล้วต่อใครคือ verb
subject คือ verb ก็คือ read ครับ
น้องปาล์มวิเคราะห์โจทย์ก่อนครับ
verb คือ
เอาใหม่
verb คืออ่านครับ
โอเค ต่อมาใครคือ object
object ก็คือหนังสือครับ
โอเค คราวนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
She read the book at home.
ลิต้องทำยังไงได้นะครับ
Read ต้องเติม s ครับ
โอเค ดีมากครับ She read the book at home หรือบางคนอาจจะแบบว่าไม่ใส่ตัว the ก็ได้นะ พี่ก็ให้ถูกนะคะ แต่ว่า read เนี่ยต้องเติม s นะคะ ตรวจด้วยนะจ๊ะ
เขาใส่เด็กมาทำไมอะครับครู
A and the เป็น article ใส่นำหน้า บางครั้งก็ใส่เพื่อชี้เฉพาะ แต่ว่าณตอนนี้หนูใส่แค่ book พี่ก็ให้ถูกแล้ว ไม่ต้องใส่ the ก็ได้
เดี๋ยวเราไปเรียนนึก
เอต่อมา 11
ครูครับครูเขียน
บุ้งกี
ครูโบครับครูเขียนว่า
ครับ
she read a book at book ครับ
ได้ได้ ใครที่เขียน she read the book หรือ she read a book ก็ได้ สองตัวนี้เขาเรียกว่า article ใช้สำหรับนำหน้าคำนามนี่
ครูโบเขียนว่า book at book ครับ
เอ้าเออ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 
บุ๊กแอดบุ๊ก
เออ home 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 sorry sorry at home
อ่านหนัง
อ่านหนังสือที่หนังสือ
อ่านหนังสือที่หนังสือ
มันก็มีเบอร์บ้างอะไรบ้าง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่านหนังสือใน หนังสือ
no no ขอบคุณครับเคล ไม่นอกเรื่องไม่นอกเรื่อง เรียนก่อน ข้อที่11ต่อมา บุ้งกี่ค่ะ ใครคือ S V O
เขาคือ S ค่ะ
ค่ะ แล้วไงต่อ
รู้จักเธอเป็น V ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ หนูกำลังเอาคำศัพท์สองอันไปรวมกัน เอาใหม่
รู้จักเป็น V ค่ะ
โอเค ต่อมา
จากพวกเราเป็น O ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ หนูมองข้ามคำศัพท์อะไรไป
เธอจากพวกเราเป็น O ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเอาค่ะ บุ้งกีหนูอะพยายามเอาคำที่แบบมันหลายหนูบุ้งกีดูนะมันมีตั้งหลายคำอะเหมือนหนูเอาทุกคำอะไปรวมกันหมดเลยมันเลยไม่ใช่ไม่ถูกนะคะดังนั้นเนี่ย เขาอะเป็น S ถูกรู้จักเป็น V ถูกแต่ว่าเธออะคือ O เนี่ยคือสิ่งที่พี่จะสอนต่อไปด้วยพี่เลยบอกว่าให้ทุกคนน่ะมีสมาธิเธออะคือ O และตรงคำว่าจากอะไม่ใช่ object นะคะดังนั้นเนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะ หนูเขียนว่ายังไง
He from no ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ he ถูก รู้จักใช้คำว่าอะไรคะนี่ไงคำศัพท์ก็เขียนไว้รู้จักใช้คำว่า no แล้วต่อด้วย
No ค่ะ From ค่ะ
อ่ะทุกคนคะเขียนลงไปตรงตำแหน่งนี้ต้องใช้คำว่า her เขียนลงไปค่ะเดี๋ยวพี่จะสอน her แล้วต่อด้วยคำว่า from และเขียนลงไปเลยตรงนี้คือคำว่า us เดี๋ยวพี่จะสอนต่อนะคะแต่ที่สำคัญคืออย่าลืมเติม s ตรงหลังคำว่า he ด้วยเดี๋ยวพี่สอนทีหลัง คำว่าเธอใช้คำว่า her นะคะพวกเราใช้คำว่า us เนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนต่อพี่เลยบอกหยิบสมุดขึ้นมา
หนูผิดแค่ตรง us
โอเค
ข้อนี้หนูถูก
โอเค บุ้งกีพูดอีกรอบนึงค่ะจะได้มั่นใจบุ้งกีพูดตามประโยคนี้อีกรอบนึงค่ะ
He know her from us ค่ะ
อีกรอบนึง
He knows for her from us ค่ะ
โอเคดังนั้นเวลาบุ้งกีแบ่งคำศัพท์นะบุ้งกีก็แค่เรียงจากหน้าไปหลังโอเคไหม
โอเคค่ะ
เรียงให้ครบเรียงให้ครบไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องแบบว่าข้ามไปมันก็จะไม่ใช่อ่ะโอเคดีมากค่ะต่อมา12น้องแก้มใครคือ S ใครคือ V
น้องสาวคือเอสค่ะ
น้องสาวของใครด้วย
ของฉัน
น้องสาวของฉันคือ S ต่อมา verb ค่ะ
กำลังค่ะ
กำลังอะไรน่ะ
กำลังระบายสี
โอเคกำลังระบายสีคือ V ดังนั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
My sister is
paint คำนี้
paint.
คำนี้อ่านว่า paint My sister is อะไร
My sister is painting.
ดีมากพูดอีกรอบนึงค่ะ
My sister is painting.
ดีมากเลยเห็นไหมเพราะด้วย My sister is painting 10 11 12ใครถูกทุกข้อขอหัวใจ1ดวงค่ะ ถูกไหมตรวจด้วยภูมิถูกปะครับ ตรวจด้วยผิดไม่เป็นไรผิดตรงไหนแก้เลยเร็วใครผิดไม่เป็นไร
ว่าครูครับผมถูกหมดเลย
โอเคผิดไม่เป็นไรแก้ไขด้วย
ได้ ผม ไม่ชอบข้อ12อ่ะ
ผมยังงงกับตัวเองเลยว่าผมจะไปเติม paint ทำไมทั้งๆที่เขียนไปแล้ว
อ่ะ ต่อ 13 14 15 3 ข้อ 13 14 15 ค่ะ เอาฟัง 13 14 15 นะคะ ดังนั้นต่อ 13 14 15 ต่อด้วยน้องเคลค่ะ เคล ใครคือ subject ใครคือ verb ครับ
ครับผม
ใครคือ S ใครคือ
ครับ
V ครับ เคล
V ขอครับนมครับ
subject คืออะไรนะครับ เอาใหม่สิ
Subject ถูกกระทำครับ
ตามโจทย์น้องเคล ข้อที่ 13 ครับ
ครับ Subject ถูกกระทำครับ
รู้แล้ว แต่ว่าใครคือ S ใครคือ V
นมคือ S ถูกขายคือ V ครับ
ดังนั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
Milk is bought.
อ่ะ milk is คำนี้อ่านว่า so ครับ เอาใหม่สิ milk is
Sold.
พูดใหม่อีกรอบนึงทั้งหมด
Milk is sold.
โอเค milk is sold โอเค ดีมากค่ะ ต่อมาข้อที่ 14 น้องเพลง ใครคือ S ใครคือ V ใครคือ O คะ
S คือพวกเรา V คือกำลังซื้อค่ะ
แล้วยังไงต่อ ใครคือ O
ขนมค่ะ
โอเค น้องเพลงเขียนมาว่ายังไงคะ
We are buying snack.
We are buying snack คราวนี้ประโยคนี้มันเป็นประโยคคำถาม พี่จะสอนให้ ที่เพลงเขียนมามันเป็นประโยคบอกเล่า โอเคนะคะ ทุกคนดู ให้เวลาคำถามให้เราเอา verb to be ไปไว้ข้างหน้าแบบนี้ ดังนั้นประโยคคำถามที่ถูกต้องต้องเป็น are แล้วค่อยต่อด้วย we buy snack ก็จะถูกเลย คือเอา verb to be ไปไว้ข้างหน้า แล้วก็จบด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ น้องเพลงพูดอีกรอบนึงค่ะ ประโยคคำถามนะ
Are we buying snack?
โอเค are we buying snack ดีมากค่ะ แค่เอา verb to be ไปไว้ข้างหน้าแค่นั้นก็ถูกเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 15 อมยิ้ม ใครคือ S ใครคือ V ใครคือ O
เขาไม่ใช่เขาคือ S ค่ะ
ค่ะ ต่อค่ะ
กำลังฝึกคือ V ค่ะ
ต่อมา O
ภาษาอังกฤษค่ะ
พูดว่า
He is
practice
practice
practice อะไรด้วย ต้องเติมอะไร
ing
พูดว่า
practice
practicing เอาใหม่
practicing English.
ไม่ใช่ he is practicing
He is practicing English.
เอาใหม่อีกรอบนึงสิ
He is practicing English.
Practicing เอาใหม่สิ
He is practicing English.
โอเค ดีมากค่ะ ตั้งแต่ข้อที่ 7 ถึงข้อ 15 มีใครสงสัยไหมอ่ะ ถ้าสงสัยให้ถามพี่ตอนนี้เลย เดี๋ยวพี่จะสอนเสริมให้เรื่องของ pronoun กับประโยคคำถาม มีไหมคะ?